พี่น้องพ้อกันค่ำๆแลงๆครับมื้อนี้ครับผมพามาหาอยู่หากินอีกแล้วครับผม มาหมายใหม่ครับมื้อนี้ครับผมมาล่องเบิ่งครับผม แต่ว่า มื้อนี้มารอบสองนะครับเด้อ สวัสดีครับผม สันหาเลาะทุ่งนาครับผมมื้อนี้ก็พามาเลาะทงใส่หนูครับ ขึ้นได้ไปเก้าโตครับเมื่อเช้านี้ครับผมมาหมายนี้นะครับผม แต่ดักอีกฝากฝากของปลาวันนี้นะครับต้นไผ่ เห็นปลายต้นไผ่น้อยๆนะครับผม อ่าก็ดักไว้สามสี่อันนะครับโอ้ย มีโตนะครับผมนี่งูงามๆนะครับเดี๋ยวสิดักตรงนี้ เอากลับโม่มันเบิ้งน้ำนะครับผมมาสิได้เรื่องหรือเปล่า เงียเป็นเงียโฟมครับอันนี้เป็นโฟมนิ่มนะครับผมนี่ อันนี้เป็นแบบนิ่มครับผมอันนี้เป็นแบบแข็งครับ สีอันโฟมเดียวกันล่ะแต่ว่าอันนี้เป็นแข็งแต่ว่าแบบแข็งนี่ไม่ค่อยดีครับผม หนูไม่ค่อยมักครับผมหนูมักแบบนิ่มๆนี่ครับผม นี่ว่ารอบที่แล้วผมมาดักได้ตัวเดียวนะครับผมหนูไม่ค่อยเข่าครับ โอ้กลับมาใหม่ครับผมนี่โมดิฟายมาใหม่นะครับผม สวยงามนะครับ มาครับผมดักหนูน้ำกันนะครับพี่น้อง ตัวนี้มันเป็นตัวโม่นะครับผม สวยๆครับผม ผม โมเหยื่อนะครับผม สวยงามนะครับผม แค่มือเมื่อคืนนะครับผม คืนเข้าแต่ไม่โดนไม่ลักกิน ลักไปตรงนี้ หางนะครับผมนี่ยก เท่เลยครับผมนี่ลอย ลอยหากิน สวยๆเลยครับ นี่ดักง่าย สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดียามเช้าครับผม พามายามเบิ่งกับดักครับผมเช้านี้หกโมง สิบกว่านาทีแล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังบ่ทันแจ้งอยู่ครับพี่น้องมันยังมืดอยู่ พระอาทิตย์ยังว่าลืมตาเปิดขึ้นมานะครับผมเนาะ <laughs> ยังมืดอยู่ครับผม ท้องฟ้าก็ยังมืดอยู่ ไปเบิ่งเป็นรุ่นน้ำกันครับผม ว่าสิได้ผลงานบ่ครับมื้อนี้ครับผมมาซ้ำหมายเก่าเมื่อวานนี่ครับผม วานนี่หมายไปนี่ ได้ไปอยู่ เก้าโตครับผม ลงไปทางนี้ครับ แล้วก็ดักหมายไม้น้ำหลายหลังอยู่ครับผม มีหนูบ่ คือทรงสิเงียบเลยครับพี่น้อง เพราะว่าหนูมันบ่เข้าครับผม ทางมันงามอยู่ครับ ทางงามอยู่เด้ครับเนาะแต่ว่า หนูมัน บ่ออกผมก็เลยมาซ้ำอีกเบิ่งอีกมื้อนี้ว่ามันเป็นจั่งใด ทางงามงามห้อยใหม่ๆอยู่เด้อครับมีขวยอยู่ตรงนั้น หนูมันบ่มีหรือจั่งใดครับโอ้แต่ว่าฮอย นี่ ฮอยมันกัดใหม่ๆเด้อครับผม จะได้กินบ่เนี่ย บ่มีเงียบ ฮอยดี ฮอยดี โต ลงบ่เข้าอืม มันนิ่งอยู่เนาะ เบิ่งฮอยมันแล่น ทางงามๆเลยครับพี่น้อง ทางงามดีเด้อครับ หนู หมายที่ดัก เมื่อวานครับผม มีตัวหรือเปล่า มืดจะมองไม่เห็น หือกลับหายครับพี่น้อง กลับหาย เห็นแต่โฟมขาวๆครับพี่น้องแต่จะโดนครับ เห็นแต่โฟมนะครับผมโอ้โหโดนครับผมโดนครับ อยู่นะครับผม นี่ก็ได้มาตัวแล้วครับผม <laughs> อันนี้เป็นหมายใหม่นะครับผม ก็ดักหมายซ้ำหมายเดิมหนูไม่เข้าเลยนะครับผม หมายก็สวยอยู่นะครับ อยู่บ่ล่ะ ไม่โดนนะครับผมกลับยังอยู่ ไปลุ้นกันต่อไปครับผม หมายจะสวยอยู่นะครับ ฮะอะไรนี่ครับพี่น้อง ป่าครับผม แข็งแข็งทื่อเลยนะครับผม ปลาโดดนี่ครับผมมาจากนานี่ครับผม อ่าโล่งๆอ่ะ นี่ช่องเนี่ย อย่างกับปลาหลุมนะครับผมนี่ ปลาหนึ่งตัวครับผม <laughs> กำไรแล้วครับพี่น้อง <laughs> ช่อนป๊อกตัวนึงครับผมไป ลุ้นหนูต่อ เป็นไงครับผม หมายนี้ หมายนี้ต้องมีรูครับรูเล็กๆติดหรือเปล่า อยู่หรือว่าไม่รู้ โอ้โหไม่โดนครับผม เข้านะครับผมไม่อยู่ครับผม นี่ได้แต่หญ้าครับผมลั่นครับผม รูครับ โอ้โห ไม่อยู่ครับ ไปลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆครับผม เราออกไปทางนี้แล้วครับผมคราวนี้ นี่ ต้นไผ่นะครับผม นี่จะมีตัวหรือเปล่าครับพี่น้อง มีหลังตรงนี้ ฮะ อ้าวเรียบร้อยครับผม โดนครับผมโดนครับ โดนนะครับ หายเกือบเดินไปนู่นเลยครับผมเนอะ ไม่โดนอีกแล้วนะครับผม ไม่ทันหนู กับโมนะครับผมตัวนี้ เหมือนหนูมาเหยียบก่อน เดี๋ยวต้องไปแก้ไขใหม่ครับ ไม่โดนนะครับผมเข้าครับผมลั่น ไม่ได้ตัวอีกแล้ว นี่ก็นิ่งอยู่เฉย ไปต่อครับผม ต้องเอาบ้างแล้วครับพี่น้อง <laughs> กันเงียบอีกแล้ว ไม่มีตัวเลยนี่ไงหนู นิ่งเลยเชียว นิ่งอยู่เฉย หนูหน้าเข้านะครับผม หนูมีตัวอยู่นะครับแต่ไม่เข้า ดูนี่ รอยขุดไปเมื่อคืนเลยนะครับผมนี่มีลุ้นครับผม ดักไปทางนี้นะครับผมจะเอาหรือเปล่า ไม่เอาครับผมนี่ หรือว่าเหยื่อไม่ถูกใจนะครับเนาะต้อง ผลงานของวันนี้นะครับผมนี่ ได้หนูสองตัวครับผม ลั่นฟ้าวไปสองนะครับผม หนูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับผมดักซ้ำหมายเดิมนะครับผมหมายนี้ก็ มานี่ครับ พอมาวันแรกได้เก้านะครับผมนี่มาซ้ำหมาย ซ้ำหมายเก่า ได้อีกสองคะแนนนะครับผม ก็ถือว่า ไม่เคยผ่านเท่าไหร่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับตามหลักพูดปกตินะ ถือว่าหนูก็ยังพอมีตัวเข้าอยู่แต่มีตัวฉลาดอยู่ตัวตัวนี้ลอยมีรอยคุยหากินอยู่ครับเนี่ย รอยใหญ่หนูไม่เข้านะครับผมเนาะ แต่ต้องมา เอามันให้ได้หรือยังไงครับพี่น้องต้องเอาเหยื่อใหม่มาให้มันลอง